สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ไร่ของชาญรวินฟาร์มนะคะตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งเราเคยมีคลิปตั้งแต่เริ่มปลูก จนถึงณปัจจุบันตอนนี้ก็ 8 เดือนแล้วเนาะที่เราเจอกัน ช่วงนี้คือได้ต้นอายุ 8 เดือน เรามาแนะนำในเรื่องของการสะสมอาหาร เพื่อรองรับในการตัดแต่งกิ่งให้ออกช่อดอกนะคะ คือใบที่มันมีเขาก็จะเพิ่มความโล่งให้เขาขึ้นนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็
อืม
เดี๋ยวทีเนี้ย ซึ่งบางต้นมันก็จะเต็ม แขนงของมันนะคะมันจะเต็ม
อย่างพวกนี้ก็คือมันไม่ใช่เป็นโรคก็คือใบแก่ใช่ไหม
อันนี้เริ่มแก่ค่ะ
อืม
อันนี้คือใบเริ่มแก่ในลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยมันเริ่มแก่
อืม
อันนี้ใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะคะ
พ่อ
น่าจะประมาณเรามา
เมื่อไหร่
วันที่แล้ว
วันอืม
เพื่อเร่งให้กิ่งที่มันเป็นกิ่งแขนงพวกนี้มันเข้าสี
อ๋อ
เราจะใส่สัก2รอบ เดี๋ยวพอเราใส่13 13 21 2รอบแล้วอะค่ะ
ครับ
เราจะต่อด้วย8 24 24อันนั้นคือสะสมอาหาร
ขออัดเสียงได้ไหมคะเดี๋
อืม
<coughs> ค่ะ
ยวเผื่อลืม
1กำมือค่ะ
อืม
ใช้ได้เลย1กำมือโรยรอบๆได้เลย
อืม
แล้วก็ทางใบอะค่ะ เดี๋ยวเราพ่นตัวปกติของลูกค้าก็คือเชื้อรา
ครับ
หนอน แมลงเพลี้ยไฟยังมีใช่ไหมคะ
อืม
อันนั้นก็คือพ่นไว้เป็นตามปกติของเรา พอได้13 13 21ครบ2รอบแล้วอะค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็น8 24 24ทางดิน
อืม
จ้ะแล้วก็จะใส่ทางดินเนี่ยทุกๆ10วันเหมือนกัน ก็จะใส่ประมาณ4ครั้ง
อืม
แต่ทีนี้พอเริ่มใส่ทางดินเป็น8 24มันจะมีปุ๋ยเกล็ดที่เป็นตัวเสริมทางใบ ก็จะเป็น0 52 34อันนั้นอ่ะก็คือพ่นพร้อมไปกับยาฆ่าแมลงที่ลูกค้า
พ่นอยู่
พ่นอยู่อะค่ะ
ก็คือผสมใน
ผสมกันได้เลยใช้ผสมกันได้เลยเพื่อเป็นอาหารทางใบสะสมทางใบด้วย
ครับ อืม
ก็จะ4รอบเหมือนกันเดี๋ยวพอครบ4รอบแล้วเราจะมาหยุดน้ำ หยุดการให้น้
อืม
ก็คือ1 เดือน
ำใช่มันจะเดือนกว่าเพราะว่าเราเจอ13 13 21ไป2รอบแล้ว
อืม
ที่จะเริ่มวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้
วันนี้
วันนี้ 21ป่ะ
วันนี้
21หรือ 22
วันนี้22
22ถ้าจะเริ่มเลยก็เริ่มใส่ 13ไปได้เลย
วันนี้เย็น
ค่ะ
พร้อมกับตัว
เริ่มใส่
เดิมหรือเปล่า16
ไม่ต้องค่ะ
16ก็คือตอนนี้เนี่ย
หยุด
หยุดเลย
ปุ๋ยเดิมหยุดเลย
ใช่หยุดเราจะใส่แต่13อย่างเดียวเพื่อเป็นการเร่งกิ่งที่มันยังเข้าสีไม่เต็มที่เนี่ยให้มันเข้าสีได้ดีขึ้น
อือฮึอือฮึ ครับ
อือฮึ
เป็นการเร่งกิ่งแก่ให้เขา
อือฮึ
ค่ะ ก็จะมีอยู่แค่นั้นเดี๋ยวเราลองตัดแต่งกิ่งรอบแรกไป แต่ตัวส่วนตาส่วนอะไรเนี่ย มันก็ยังอยู่แต่เนี่ยรอยเนี่ยเด็ดตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีความหนาของ
มัน เป็นการตัด
มันเป็นการตัดมันจะเป็นความหนาของกิ่งข้าง แต่ลักษณะตาเขาก็ยังใช้ได้คือตาเขายังมีให้เห็น
อืม
ตาเขายังอ้วนอยู่แต่เราเติมสารอาหารให้เขา
อือฮึ ครับ
แล้วเวลาที่เขาออกดอกเขาออกดอกจากกิ่งไหน
จากตาพวกนี้
จากอ๋อ
ใช่อย่างเนี้ยอันนี้โคนตา
จากตาตุ่มใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ โคนตาเนี่ยเราไล่มาถูกไหมคะ
ค่ะ
สมมุติว่าอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันเริ่มอ้วนเริ่มสวยเราก็ตัดกิ่งแค่นี้
ตอนพรุนใช่ไหม
ตอนพรุนนะคะเราจะตัดกิ่งแค่
อืม
อืม
นี้สังเกตตาไหนอ้วนๆนะคะเราก็จะไว้แค่2-3ตาแค่ตรงเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
พอกิ่งอ้วนกิ่งแล้วเราตัดกิ่งแค่นี้แล้วรูดใบทิ้งให้หมดเดี๋ยวมันจะแตกกิ่งใหม่ออกมา
อืม
กิ่งหนึ่งจะไว้แค่2-3ตา
ใช้แค่2ตาพอ
สองตา
2ตาคือ2ยอดอย่างเงี้ยพอ
แต่บางตัวเนี่ยตามันเหมือน
กิ่งเคน
ตัวนี้มันออกเลยหรือเปล่า
ลูกค้าตัดเขาไปแล้ว
ใช่
ใช่ลูกค้าตัดเขาไปแล้วจริงๆกิ่งเนี้ย มันต้องเบนมาเป็นกิ่งหลัก ถูกไหมคะซึ่งเนี่ย
ตอนนั้นเราเบรกมาอยู่แค่นี้แล้วก็ไม่ได้เข้าใจ
ลูกค้าเบนไปเป็น คือกิ่งเนี้ยจริงๆมันต้องเบนกิ่งเนี้ยมาเป็นกิ่งหลักเขาและกิ่งเนี้ยก็คือกิ่งเครน
ครับ
และที่มันแตกตามพวกเนี้ยที่ลูกค้าเอาออกไปเนี่ยมันคือกิ่งเครนทุกอัน
อืม ใช่ อืม
แล้วอย่างนี้มันจะแก้ไหมคะหรือปล่อยเขาไว้แบบนี้
คือปล่อยเขาไว้แบบนี้ได้เดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งเราก็จะลองตัดดู
ครับ
ถ้ามันแตกกิ่งมาเราจะเบนกิ่งกลับมาก็ได้
อืม
ก็ให้เขาเบนกิ่งกลับมาได้เหมือนกัน
อันนี้สะสมอาหารเดือนหนึ่งแล้วก็ถึงจะตัดแต่งกิ่งใช่ไหม
ใช่สะสมอาหารเสร็จแล้วให้บอกก็คือเราจะหยุดน้ำอาจจะดูที่หน้าดินน่ะว่ามันแห้งสัก5วันแห้งไหม7วันแห้งไหมหรือ10วันมันแห้งดีแล้วก็สังเกตใบพวกเนี้ย ถ้าเรากำใบแล้วมันกรอบดีอันนั้นคือเราเริ่มตัดแต่งกิ่งได้
อืม
ถ้าตรงนี้เป็นกิ่ง arm แล้วเป็นแขนงออกไปเป็น arm เป็นเครนออกไปไง
คืออย่างที่บอกว่าพอเบรกปุ๊บ กิ่งที่มันอยู่กิ่งสุดท้ายที่มันแตกอ่ะเราเบนกลับมาเป็นกิ่งหลักมันืได้ทุกอัน
อ ม
มันก็จะได้กิ่งเยอะขึ้น
อืม
แต่อันเนี้ยถ้าทำไปแล้วคือเดี๋ยวเราต้องรอตัดแต่งกิ่งนะคะแล้วเบนเขากลับมาตาพวกเนี้ยเขาจะแตกได้
อืมอืม
ก็เราก็อาจจะต้องเลี้ยงตาพวกนี้ไปใหม่ให้มันเป็นกิ่งก้างปลาใหม่เลย
ครับ
แล้วกิ่ง เวลาเราจะได้ผลผลิตมากน้อยอยู่ที่ถูกจากกิ่งไหนคะ
กิ่งก้างปลาที่มันแตกสองข้างใช่ค่ะกิ่งเครนที่เขาเรียกกิ่งเครน
กิ่ง ที่ คุณนุ้ยบอกว่าอันเนี้ยไปไว้ตรงนี้แล้วก็มันก็จะออก
ใช่ค่ะใช่
อันนั้นคือที่จะได้รับ
คืออย่างอันเนี้ยเราเบนกลับมาใช่ไหมคะตาพวกเนี้ยที่มันมีตาข้างทุกอันน่ะเนี่ยตาพวกเนี้ยก็คือกิ่งเครนที่มันเลี้ยงออกไปได้ มันก็จะได้เยอะตรงกิ่งตรงนั้น
เราต้องปล่อยให้เขายาวถึงไหนอะคะตัวเนี้ย
คือโดยปกติต้นเนี่ยมันห่างกัน2เมตรปกติก็จะมาแค่ฝั่งละเมตร
ค่ะ แล้วก็เบรก
ใช่ แต่ว่าที่นุชบอกว่าถ้าลูกค้าสามารถจัดทรงกิ่งได้ถึงแม้ว่าเขาจะยาวไป
อืม ทับกัน
แต่ ทับตอนทับกัน แต่ลูกค้าสามารถที่จะจัดแขนงที่มันออกมาเนี่ย ได้ก็ยังสามารถไว้ให้ไปยาวได้ ถ้ามันมีทางไปของเขา แต่ถ้ามันไม่มีทางไปอย่างที่บอกว่าทีแรกนุชว่าลง4เมตร แขนสองข้างมันจะมาฝั่งละ 2 เมตร
ชนกัน
มันจะยาวหน่อย แต่พอปลูกต้นถี่ปุ๊บ มันชนกันเร็ว ลูกค้าก็จะงงว่าจะเอามันไปไว้ไหน
ใช่ จะเอาไปไว้
แต่ปกติคือถ้าสมมุติกิ่งนี้ นุชเด็ดก่อนเดี๋ยวลูกค้าค่อยนี่นะ
จ้ะ
กิ่งเนี้ยถ้ามันเบนมา เป็นกิ่งอาร์มได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะซ้อนทับกันแบบนี้
อือฮึ
อืม
แต่เราสามารถจัดทรงได้ฝั่งนี้มา แล้วมันจัดทรงคือมันซ้อนกัน
อือฮึ
แต่ว่ากิ่งที่มันแตกแขนงมันไม่ทับกันอะ
โอ้ อืม
ลูกค้าก็สามารถซ้อนทับกันได้ใช่
ไขว้กันได้
เนี่ยพอกิ่งหลักมันมาอันนี้ปกติแล้วที่ลูกค้าตัดก็คืออันนี้
ใช่
มันก็จะกลายเป็นกิ่งเครน
ตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งเครน
ใช่
อืม
เนี่ยตาพวกเนี้ยมันก็จะเป็นกิ่งเครน ซึ่งมันก็จะทำให้แขนนะมันเยอะขึ้น
แขนเยอะขึ้น
ตอนนี้เราตัดไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แขนเยอะขึ้นก็ผลผลิตเยอะขึ้น
ใช่ ทีนี้ลูกค้าตัดไปแล้วอะค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าค่ะ อันนี้ไม่เป็นไรวางไว้
ค่ะ
พอเราตัดแต่งกิ่งอะค่ะ เดี๋ยวเราตัดเขาแล้วเราเบนเขากลับมาเหมือนเดิม ถ้าตาที่มันแตกได้มันจะเลี้ยงเป็นแขนได้ไหม เราก็จะไปเลี้ยงตรงนั้นใหม่หน่อยนึง แต่ถ้าที่มันห่างๆกันมันเว้นว่าง เดี๋ยวเที่ยวหน้ากิ่งนี้เราจะเอาไว้2แขนง
อันนี้ใช่ไหมที่แม่บอกว่า
เพื่อให้มันเพิ่ม
เราจะเด็ดตรงไหน นี้หรือเปล่า
มันเป็น2ยอด
ใช่ป่ะ
อืมใช่ไหม
ถูกไหมคะ
ค่ะ
มันเป็น2ยอด ยอดไหนที่เป็นยอดหลักเราเลือกเอาไว้เลยยอดที่อ้วนนะคะ
อือฮึ
เนี่ย คือมันสมบูรณ์จากหนวดมันจะเป็นยอด ฉะนั้นเราเลือกให้มันเหลือเพียงแค่
อือฮึ
ยอดเดียวเท่านั้น อันนี้ก็คือพอ
อืมอย่างนั้นก็ที่เขาออกผลก็ไม่ก็เด็ดทิ้งได้เลยไหม
เด็ดไปเลยค่ะ เพราะว่า
ที่เป็นผล
เราไม่ได้เอาไว้ผลในช่วงนี้
อือฮึ
ช่วงนี้เป็นระยะที่เราบำรุงต้น คือปกติกิ่งที่มันออกมาตามแขนงอย่างเงี้ย ลูกค้าต้องเด็ดตั้งแต่แรกเรื่อยมา
พวกนี้เนี่ยแค่ถามว่าถ้าที่คุณนุชบอกว่าเวลานั้นเราจะตัดอยู่แค่นี้
เด็ดออก
การเลี้ยงยาวนี่มันก็
คือหมายถึงว่ากิ่งตัวนี้ค่ะ มันจะยาวไปได้เมตรถึงเมตร20
อือฮึ
ซึ่งก็คือประมาณว่าสุดค้างพอดี หรืออาจจะอีกหนึ่งเส้นลวดสุดค้าง
อือฮึ
ก็คือเด็ดไว้ได้เลยตลอดเลย
อืม
มันไม่ได้ อาหารก็จะไม่ไปเลี้ยงยอด อาหารก็จะมาสะสมตามตาพวกนี้
อืม
ถ้าเราเด็ดยอดเขาไว้อะค่ะ
ครับ
ไม่ต้องปล่อยให้เขายาวออกไป เพราะมันพอแล้ว
เพราะว่า ช่วงหนึ่งอะตรงนั้นยาวเลื้อยมา
ยาวออกไปข้างนอก
คุณนุชอันนี้ก็คือแปลว่าอันนี้ตาหรือเปล่า
เลย
ตาหรือแขนงของมัน
อันเนี้ยตาอ้วนๆนะคะอันนี้ตาแต่อันเนี้ยคือแขนงที่เป็นที่เราควรจะเด็ดตั้งแต่แรกแล้วลูกค้าไม่ได้เด็ดมันก็จะใหญ่ขึ้นเพราะมันกินอาหารไปเยอะขึ้น
อย่างนี้ครับ อ๋อ อือฮึ อืม
ค่ะ
นี่ก็เหมือนกัน
ใช่ทีนี้เราเด็ดออกเพราะเดี๋ยวเราสะสมอาหารให้ตาเขาแล้วค่ะ
ก็แปลว่าวิธีการเด็ดดีกว่าวิธีการตัด
ใช่ เด็ดออกมันจะไอ้นี่กว่านิ่มนวลกว่าการตัดนะอันนี้8 24 24ที่นู้นบอกให้ใส่2รอบคือใส่อันนี้ก่อน
ใช่เพราะว่าถ้า 8 24 24
อันนี้ไม่ก่อน2รอบ
ครับ
2หรือ3รอบก็ได้ให้สังเกตว่าใส่ไปแล้วกิ่งอ่ะมันเริ่มเข้าสีดีไหมคือถึงน้ำตาลมันเพิ่มขึ้นไหม
อือฮึอือฮึ
2 ถึง 3รอบก็ได้แล้วรอบต่อไปก็ถึงจะตามด้วยปุ๋ยตัวนี้
ก็คือระยะห่าง10 วัน
ใช่ระยะห่างควรจะ10วัน แล้วก็
หนึ่งกำมือ
ใช่ค่ะ1กำมือ
ก็คือมากกว่าปุ๋ยตัวนู้นปกติ
ใช่ค่ะจริงๆคือเนี่ย
โอเค
มือย่อมๆอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วเพราะว่าต้นเขาใหญ่มากแล้วค่ะ8 เดือนแล้ว
โอเคครับ อือฮึ ต้นเขาโอเคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือลำต้นอะไรเขาเยอะแล้ว
แล้วอย่างนี้เราต้องตัดออกไหมหรือว่าปล่อยไป
ไม่ค่ะปล่อยไปเดี๋ยวเขาพลาสติกมันยืดอยู่แล้วค่ะมันไม่รัดต้นหรอกมันยืดยืดยืดได้เดี๋ยวมันก็จะขาดของมันไปเอง
มัน ก็แปลว่าใบพวกนี้เนี่ยสามารถเด็ดออกได้
ใช่ค่ะใบโคนสามารถเด็ดออกได้
ไม่กล้าเด็ด
<laughs> เรามีใบอื่นไว้เลี้ยงเยอะแล้วใบโคนกิ่งสามารถเด็ดออกได้บ้างเพื่อให้แสงมันส่องถึง
เรื่องไม่กล้าเด็ด
นี่คือความไม่เป็นแล้วมันไม่กล้าไงฮะ
<laughs> ไม่เป็นไรรอบแรกเราก็ถือว่าเราเก่งแล้วเพราะว่าเราไม่เคยรู้เรื่องเกษตรไม่เคยรู้เรื่องอะไรเพราะเราเลี้ยงต้นขึ้นมาโตขนาดนี้บางกิ่งเขาบางต้นเขาก็แขนงเขาก็สมบูรณ์ดีเพียงแต่รอยแยกที่ลูกค้าควรจะดึงกลับมาทำเป็นกิ่งอาร์มมันอะลูกค้าไม่เข้าใจพอมันดึงแยกกลับไปแล้วก็กลายเป็นเครนหมดแล้ว
ครับผม อือฮึ อืม พอตัดเบรกปุ๊บพอมันแตกปุ๊บผมก็เบรกออกข้างเลยหมดเลย
ใช่แบะออกไปเลยสองข้างมันก็เลยได้กิ่งเครนน้อยไปหน่อยแค่นั้นเอง
อืม แต่ละพันธุ์นี่กิ่งมันจะไม่มันใบหรือกิ่งไม่เหมือน
ข้อใบสั้นยาวจะไม่เหมือนกัน
อืมฮึ
ลักษณะใบลักษณะความสั้นข้อลักษณะความยาวของข้อการโตมันจะไม่เหมือนกัน
ขายแล้วหน่อย
เนี่ยแม่ขายเนี่ย
อืม
เป็นปุ๋ยเกล็ดอะค่ะก็จะใช้ในช่วงที่เราใส่8 24 24
อือฮึ
ตัวนี้กับอันนี้เป็นอาหารเสริมก็คือเราจะเติมตัวนี้เข้าไปในรอบที่เราสะสมอาหาร
ครับ
จ้ะแค่นั้น
อันนี้ทางใบ
อันนี้ทางใบค่ะ
โอเค
ตัวนี้ใช้50กรัมต่อน้ำ20ลิตร
นั่น
ใช่แต่ตัวนี้มันมีบอกอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ20ซีซี
ครับ
น้ำ20ลิตรเหมือนกันใช่
อือฮึ พ่นรวมกันกับ
กับตัวยาที่ใช้ได้เลย
ตัวยา โอเค
คือพ่นในครั้งเดียวกันได้เลยจะได้ไม่ยุ่งยาก
ครับ
เวลาผสมก็คือเพื่อผสมตัวยาอะไรเสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็อาจจะผสมแยกก็คือกวนในน้ำต่างหากให้มันละลายก่อนแล้วก็เอาไปใส่ผสมรวมกันค่อยเทแค่นั้นเองไม่มีอะไร
อือฮึ อือฮึ ค่อยเท ครับ
จ้ะก็อันนี้ก็จะ7วันครั้ง7ถึงปกติฉีดยากี่วันครั้ง
โอ้โห
แสดงว่านานมาก
อย่าบอกเชียวกว่าจะมา
เดือนบางที ก็2 อาทิตย์มาครั้งบางทีก็เดือน
บางทีเป็นเดือน
ถ้าฉะนั้นเพี้ยไฟทำใจ
หนึ่ง
<laughs> ว่ามันจะต้องเกิดกับเราแน่แต่เดี๋ยวเราจะต้องไปรักษาตอนช่อ
เพราะว่ามัน ก็ไม่ได้อยู่ประจำไง
ใช่ก็เข้าใจลูกค้าแหละงั้นก็อันนี้ก็10 วันครั้งเหมือนลูกค้าใส่ปุ๋ย
โอเค โอเค
จะได้ไม่ต้องไปจำให้มันไอ้นี่มากคือเราใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่เราก็พ่นยาตามเมื่อนั้น
อือฮึ พ่นยาเมื่อนั้นโอเค
จะง่ายหน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้คือ3 ครั้ง
อันนี้ใส่ประมาณ 2-3 ครั้งได้
โอเค
แล้วก็มาต่อด้วยตัวนี้8 24 24ถ้าเริ่ม8
ครับ
24เมื่อไหร่จะเริ่มพ่นตัวนี้รวมไปด้วย
อืมโอเค
แต่ถ้าใส่13 13 21พี่พ่นยาปกติของลูกค้าไป
ไม่ตัวนี้ไม่ต้อง โอเค
นั่นแหละค่ะ ค่ะในส่วนของวันนี้เราก็ได้มาแนะนำในส่วนของการ เรียกว่าสะสมอาหารให้กับตัวองุ่นที่จะทำการตัดแต่งในการเตรียมพร้อมที่จะให้เขาออกช่อดอกเนาะเราแนะนำทั้งปุ๋ยตัวทั้งปุ๋ยเม็ดนะคะมีปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเกล็ดแล้วก็มีตัวอาหารเสริมของเขาเดี๋ยวเราสะสมอาหารไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมางดน้ำและในช่วงตัดแต่งกิ่งเราจะกลับมาพบกันที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ